สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับนี่ยังอยู่ที่แพปลาบางเบิดนะครับ แพปลาเจ๊ดวงบางเบิดนะฮะนี่ครับ แล้วก็คุณแมนบางเบิดเนี่ยดูถังก็รู้แล้วครับ เขียนว่ามอแอนโอแมนนะครับนี่สีเขียวเลยถังสีสัน สดใสนะครับ สีเขียว เอ้นี่ครับวันนี้เขาได้หมึกอะไรครับเนี่ย หลอด
กล้วยกล้วย
หมึกกล้วยอ๋อเขาเรียกหมึกกล้วยนะฮะ อันนี้จะเป็นหมึกเมื่อคืนหรือเปล่าครับ เมื่อคืนนี้ฮะ แต่แป๊บเดียวครับขึ้นมาแล้วดูสีมันออกซีดๆหน่อยนะสียังไม่สวยเนาะ นี่ถือว่าสดไหมครับถ้าแบบนี้
มันมีสด
นี่ยังสดอยู่นะเขาดูตรงไหนครับ
สดสีแดงสีแดงมันไม่สด
เขาไม่ได้ดูสีนะ อ๋อถ้าสีแดงไม่สดใช่ไหม
อะไรนะ
อ๋อถ้าวันนี้แบบไม่สดนะออกแดงๆนะ แต่ถ้าขาวๆนี่ยังสดอยู่เขาดูตาดูตานะ นี่ดูนะ นี่สด นี่สดเลยโอ้นี่คนหาได้นี่คนเก่งนะครับโอ้โหแกหาหมึกได้เก่งนะดูครับได้เยอะมากเลยครับ
ไอเสียก็วิ่ง
ยอดเลย นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าพานปลาพานเบ็ดพานทะเลแท้ๆเลยครับ
ทะเลครับปลาทะเล
พานทะเลก็ตกปลาสากปลาอะไรนะปลาตัวใหญ่อ่ะ
ตามผมมามือฟ้ามือ
<laughs> ผมชอบดูที่ว่าเขาได้ปลา
มา
ผ่าน ผ่านเข้าไปทั่ว
เที่ยวที่แล้วเขาไปออกคลิปอะไรปลาแล้วนะปลาดาบปลาดาบแล้วไปล่าปลาอินทรีนะโอ้โห
ไปสิไปดาบ
แล้วปีนี้ไปหาบ้างยังไปมาแล้วเหรอ
ยังครับเอาไปมามั่งครับแต่ปีนี้ไม่ดีครับอินทรีย์
ไปมั่งนะ ปีนี้ไม่ดีเหรออินทรี
ไม่ค่อยดีครับ
สงสัยจะออกมาเลยหมดนะอินทรีบางเบิดไม่ค่อยมีนะช่วงนี้ โอ้แต่ก็ได้หมึกครับดูครับโอ้โหเป็นตันเลยนะสงสัยนี่นะ น่าจะเป็นตันเลยครับเนี่ย โอ้โหเยอะแยะหมดเลยครับ อันนี้มาคัดแยกนะฮะเพื่ออะไรครับ เพื่อเอาไปส่งไปขายต่อนะ นี่ส่วนใหญ่ไปที่ไหนครับต่อมหาชัยนะ
น่าใจ
อ๋อเขามีที่ประจำอยู่เป็นมหาชัยนะฮะ นี่เขาคัดแยกขนาดนะครับ คัดแยกขนาดนะ อ๋อ มีใหญ่ มีรองมีประมาณ4 เบอร์นะ
สี่เบอร์
4 เบอร์ไอ้ใหญ่สุดนี่โลเท่าไหร่ครับ
130
อันนี้ราคาส่งนะ
อ่า
โอ้นี่ราคาส่ง130แล้วนะ ถ้าผมว่าถ้าเป็นราคาตลาดน่าจะ100 180 200นู่นนะ
ไม่ถึงนะครับบาง
ไม่ถึงเหรอ
มันไม่แน่นอน
เอาไม่แน่เหรอ
มันแน่นอนไม่ได้ราคามันก็ไปตามปัจจัยทั้งนั้น
แต่ตามกลไกตลาดนะฮะก็เพื่อนๆก็ดูในกรุงเทพแล้วกันครับว่าขายโลเท่าไหร่ครับในตลาดนะฮะแต่ผมว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก108ได้ไหม106เหรอ
น่าจะประมาณถึงบางที่เอาแหนไม่ได้
106 เอาแน่ไม่ได้106 108ประมาณนี้ครับแต่ออกจากที่นี่ไปนะครับไซส์ใหญ่นี่130นะฮะ อันนี้มันก็เป็นข้อมูลที่ยังไม่ชัดเจนนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมเรากินราคาแพงครับไม่ใช่ครับ
หรือว่า ใช่
มันเป็นการส่งต่ออีกทีนึงนะฮะต้นทุนอาจจะไม่เหมือนกันนะ
จะ รอหนังได้เราน้องก็ไม่ขายผม
ครับ ต้นทุนไม่เหมือนกันนะฮะ
ไปครับกับไรมังคัดทุนเลย
ใช่ใช่โอ้บางทีขาดทุนมีด้วยเหรอ
มีสิ
โอ้
ของเป็นเรื่องขาดทุน
แล้วเราไม่โทรเช็คราคาก่อน
เช็คไม่ได้นะเช็คได้แต่ว่าราคาเวลามันขึ้นไปได้ไล่เจ้ามันไปเยอะของมันเยอะไง
เหรอ อ๋อราคาขึ้นลงไม่แน่นอนนะครับสำหรับตลาดกรุงเทพตลาดมหาชัยนะฮะ
บอก
ก็มันมาหลายแห่งนะ
ใช่มาได้มาไล่ที
ปลาหมึกอ่ะมันมาจากหลายที่ไง ทะเลไทยคิดดูครับทั้งอ่าวไทยทั้งอันดามันนะฮะก็ เยอะแยะกว้างไกลครับ แหล่งที่มาของอาหารทะเลก็มีหลายจังหวัดครับเฉพาะพื้นที่จังหวัดที่ติดทะเลก็มีไม่รู้กี่จังหวัดแล้วนะครับก็มีผลผลิตออกมาเยอะนะบางทีบางช่วงที่เป็นช่วงที่ได้หมึกนะฮะ แต่ถ้าช่วงไม่ได้ก็ไม่ได้เลยครับไม่มีใครได้นะแต่ช่วงนี้มันก็โอเคครับมีตัว ดูครับโอ้โห ดูครับ เยอะแยะหมดเลย บางทีเยอะเยอะไปก็น่ากลัวนะ <laughs> ผมกลัวหมึกจะกินผมนะครับนี่ครับโอ้โหเยอะแยะหมดเลย นี่ถ้าไปถ้าได้ดูภาพที่ตอนมันดิ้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 นน่าจะดีนะ แหมเสียดายมันตายไปหมดแล้วเนาะ ตอนนี้ขึ้น ตรงมันเรือนะถ้าอยากเห็นภาพนั้นต้องมาที่ เกาะทะลุทัวร์ครับจันทิมารีสอร์ทนะพาไปดูหมึกสดๆเป็นๆนะครับ บนเรือนะครับตกขึ้นมาแล้วก็ ทานแบบซาซิมิสดๆเลยครับ อันนี้เป็นหมึกครอบนะเขาไปหาด้วยเรือประมาณนู้นครับเรือประเภทเรือครอบนะฮะ ใช้ไฟล่อแล้วก็ใช้แหครอบเอานะฮะจะได้เยอะขนาดนี้ครับถ้าตก ไม่ได้เยอะขนาดนี้นะครับถ้าตกก็คือ ถ้าช่วงมันกินก็ได้อยู่ฮะแต่ช่วงไม่กินก็ได้น้อยนะฮะได้ไม่เยอะเท่าไหร่10 โล 5 โลถือว่าเก่งแล้วฮะ เพราะว่าใช้เบ็ดตกนะฮะ นี่ครับคัดแยกนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ปลาหมึกบางเบิดครับ